คุณเคน
โอเคนะฮะมาต่อ
<laughs>
part ที่สองกันแล้วนะฮะโม
เมื่อกี้หลงกดเสร็จ
พี่ดิฟโดดไปดิ
เมื่อกี้เผลอกดเสร็จ โอ้ยเปิดมากู
เอ้ยชะ
อุตส่าห์ถึงอย่างเท่
ไอ้โยกตายพร้อมกันเลยอ่ะ
ตก โอ้ก็ให้ไปไกลไปก่อนเลยเอา
มาอย่าง
โยกโยก
ไปเลย
มาด
โยกโยกดูตีนพี่กี่นะถ้าถ้าพี่ วิ่งมันมันจะมีอะไรขึ้นแบบเร็วๆใช่ไหม
ใช่
มาอย่างมาดพลาดอย่างควาย
แอลเหมือนกูเลย
อืม อื
เออ
ม
ไปเถอะ
เอาอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
โดดปุ๊บปุ๊บเราต้องกะจังหวะนะครับ
อุ้ยหนูไม่ได้บล็อกที่สองนี่แหละมันทำไมห่างกัน
อย่างนี้ต้องอ้าว
ห่างกันแต่มันก็ไปได้นะ
อู้ พี่เจพี่เจลองโกงไอ้ที่ขุดแล้วก็มาขุดหินพวกนี้แล้วก็ไปต่อด้วย
กูเกลียดตัวเอง ไม่ต้องโกงอย่าโกง
โดดไม่ติดอ่ะ ห่วย
มาคราวนี้ เล่นสูตรนี้นะ ครับ
จีกำลังปิด
อุ้ย
เมื่อกี้กำลังปิดอยู่
ยกสู้ๆยกสู้ๆยกสู้ๆ
ตายพร้อมกันเลยพี่ดิฟ หนูได้บล็อกหนึ่งอยู่เนี่ยเอ้า
ไปละ
พี่ก็ได้ภาษาบล็อกเดียว
หนูได้อยู่แต่บล็อกที่สองอะแต่ไม่ได้
เนี่ยเนี่ยพี่ถึงบล็อกสามอ่ะแล้วบล็อกสี่ไม่ได้
เมื่อไหร่มันจะไปได้สักท
เนาะว่าอยู่
ี เดี๋ยวตั้งหลักก่อน
แล้วขอ
อู้ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันหนึ่งคืนแล้วนั่นเนี่ยกว่าเราจะไปได้อะมันเช้าแล้วนั่นเนี่ย
พัก คลิป
มันเช้าแล้ว
เฮ้ยอันสุดท้ายแล้วเว้ย ไอ้เงาะ
บายบายเคน
เอา มึงไม่ไหวกูทำเอาแบบอะไรเนี่ย กูแม่งถึงบล็อกสุดท้ายแล้วตายเพราะมึงนี่แหละ
อ้วตายอีกแล้ว มันเดี๋ยวนะเหมือนกับหนูโดดเล่นฟรีๆเลยเอาห่วยโดด <laughs> ไม่ไปไหนเลยน่ะ
เราต้องกดให้เป็นจังหวะ
มันโดดไม่ติดอ่ะจริงๆนะ
อู้ใช่มันโดดไม่ติด
กดแล้วมันมันไม่ไปให้อ่ะ
มันมันลื่นอ่ะคล้ายๆมันลื่นอ่ะไปโดนแล้วแต่มันอันนั้นอ่ะ
เอาใหม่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 
อ๋อ หัวติดกำแพง
อ๋อ อย่าแตะหน้าจ
เพดาน
เออเหมือนกัน
อวี
หัวติดเพดาน
โอ้ย ตกละ
มันตายหลายรอบนะครับหลายศพแล้ว
บอกแรกพี่ได้อยู่เนาะหยกเนาะเมื่อกี้เห็นเนาะ
อืมเห็นอยู่
แล้วบอกที่สองโดดตาย
อ๋อ
โทษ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 ยังไงชีวิตเราก็ไม่ยืนยาวอยู่แล้ว
ไอ้สัส
หุยหัวติดอันนี้ว่ะ
อิชอิช อย่าโดดเร็วดิฟใจเย็นเย็น
โอ้ย
เดฟใจเย็นๆเอ้ยไม่ใช่จีใจเย็นๆมึงโดดเร็วๆนะมึง
ใจเย็น อืม
ช้าๆไม่ได้หรอกนะ
เป็นจังหวะเป็นจังหวะเป็น
ปึ๊บ เออใช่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 ถ้ากดโดดเร็วมันจะโดดไม่ขึ้นเพราะว่าเราโดดลงยังไม่ลงเลยใช่ไหม
โอ้โหไม่รู้
โอเคได้รู้แล้ว
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเย้
เอาตกใจหมดนะ
ถึงแล้วเว้ย
เคน
นี่เสียวมาไหมไอ้น้อง
เคน
เยโด
พี่ดิฟ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อย่ายอดเย้ยนะ
มาเร็ว
มันน่ามันน่าจะเป็นตากล้องนะที่อยู่ฝั่ง
เดินให้ไหม
เว้ยอย่าโกง
เฮ้ยมีที่ให้ save ด้วย save ก่อน้
อุ ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้มันตอนคืน มา
กว่าพวกกูจะไปถึงอ่ะกลางคืน
แป๊บ
พี่จิ
พอดี
แป๊บเดียวเลย
หนูเล่นจนมือหนูเป็นเหงื่อแล้ว
เหงื่อเต็มโทรศัพท์เลย
เหงื่อพี่ก็มีเหงื่อ
เอา โดนไม่ติด
แบตเหลือน้อยมาก
อุ้ยพี่จี
มันจะขวางทางทำไมเนี่ยมองไม่เห็นนะเนี่ย
พลาด เฟลไปเยอะแล้วครับ ทำไม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อุ้ยพี่จี
อะไรมันถึงในบล็อกแยะ
พี่จีเดินไปแล้วก็โดดใช่ไหม
ถ้ามัน
ดูนะไม่ไม่ไม่อ่าถึงตรงนี้ปุ๊บวิ่งปุ๊บ มันติดกำแพงอ่ะ
พี่จะไปถึงหรือยัง
ห้าม ห้ามวิ่งเร็ว
เยดโดนอุ้ยเกือบตกดิฟถึงแล้วดิฟมาหยกเลยแน่
หยกวิ่งอย่างเดียวเลยหยก
อืมวิ่ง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 กดไป
อย่าแตะหน้าจอเดี๋ยวมันจะหยุด
กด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 
เออ
อย่าแตะหน้าจอมันจะหยุดวิ่งถ้าแตะหน้าจอ
เออ
มานี่มานี่
เราที่สองอะ
มานี่มานี่ทำให้เร็วๆ
ก็จะปุ่มวิ่งอย่างเดียวอ่ะ ง่าย
กดวิ่งแล้วก็กดตลอดย้ำๆนะย้ำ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 เลยใช่ไหม
หนูก็โดดอยู่หนูถึงบล็อกที่สามแล้วเมื่อกี้นะ
มา ขอดู
ขอเล่นหน่อยหนูยังไม่ผ่านเลย
เฮ้ย ขอไปเช็คตรงที่สองกันนะครับ
ดูดิจะมี
ไม่อยากไปละ เคนอย่าไปนะเห็นเหมือนเสียวๆยังไม่รู้ด้านหลังมันมี redstone ด้านบนนะ
กูว่าตายแน่
หยกเร็วๆ เคนไปเล่นให้หยกหน่อยสิ
ไม่
เดี๋ยว save ก่อนนอน save รอตอนคืนมาหยกเร็วๆทำให้ ปึ๊บ โดดเป็นจังหวะดิอย่าอย่าหยุดหน้าจอเดี๋ยววิ่งแล้วหยุดก่อนหยุดหยุดแล้วก็วิ่งใหม่ มันจะหยุดวิ่ง ไม่ไม่ใช่แบบนั้นแบบว่าใกล้ๆจะถึงตรงที่กระโดดแล้วอ่ะ
เอาวะหนูรู้หนูรู้หนูรู้
หยุด
วิ่งแล้วอย่าแตะหน้าจอแตะแค่ปุ่ม
น่ะหยุดทำไม
อย่าหยุดอย่าหยุดหยุดแล้วมันจะอันนั้น
หนูไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วแบตพี่จะหมด
โดดแหลกเลยเหรอ
เออ
ยกแบตพี่จะหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะตอนนั้นหนูได้อยู่นะเดี๋ยว
วิ่งดิ
เดี๋ยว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 ตั้งหลักใหม่
อืม นะ
อุ้ยก็ไปช่วยหนูหน่อยไม่ได้ไง
ดูกูวิ่งกลับเนี่ย
ไม่ได้หรอก
เฮีย
เนี่ยได้ละ
เย็ด
เย่ไป
ไปไปไปไอ้นอน save ก่อน นอนก่อนไม่กลัวตายเหรอ
นี่มันอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องนะเนี่ยไปแม่งอย่างเดียวเลย
เอ้ยสวิตช์สวิตช์
เอ้าทำไมไปไม่ได้วะไอ้เดินไปไม่ได้วะดิฟ
อะไร
ใช่ไหม
มีอะไรล่องหนอ๋อหัวติด
เหรอ
เออหัวเราติด
อ๋อรู้ละรู้ละรู้ละให้ให้
อ๋อเป็นทาง
อ๋อรู้ละรู้ละรู้ละ รู้ละ
เฮ้ยหนูติด
รู้ละรู้ละทำไงรู้ละรู้ละ
หยกมันเป็นทางคล้ายๆล่องหนน่ะ
เหรอโอ้ แล้วเราจะไปได้ยังไง
เคยดูเคยเห็นอยู่เนาะ
หนูติด
หยกเดินตามพวกพี่มาเลย
ไปไม่ได้ทางนี้ติด จะกดลงทำไม เอาลงให้หมดดิเด็บ
นี่อยู่แต่ตรงนี้ไหมติดแล้วไหม
ทุบก็ทุบไม่ได้อะทำไมอะ
เออเออ มันไม่ทำอะไรเลยวะ
งง
แล้วเออ
โทษ
เฮ้ยติดติดแล้วกู
เดี๋ยวนะ ถ้าหนูรู้หนูนะโอ๊ยจะจะมาบังทำไม ไม่
โอ้
อย่าตีกันดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกให้ออกก่อนออกก่อนมันติด
ใครทุบอะไร ทุบพรมเหรอ
ผมอะ
ทุบทำไม
อ๋อกูรู้แล้วกูรู้ทางแล้วงั้นน่ะอ่ะทุบบอกให้หมดนะครับ ทุบผมนะครับแล้วเดินตามที่มันไม่มีผมนะครับ นะครับตรงนี้ไม่มีหรอกอ่าทุบไปเรื่อยนะครับ อ่าตรงนี้ติดแล้วครับติดแล้วอ่าติดแล้วเราไปทุบที่อื่นต่อนะครับ นี่ครับนี่ตรงนี้ก็ติดโอ้โหกูรู้แล้วไอ้สัตว์แม่งเล่นสูตรนี้ เหี้ยเอ้ยจะเอาออกไงอ่ะ ขัดขุดไปดิหยกขุดไว้
นี่นี่นี่ทางนี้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 เคน
อุ๊ยออก
ไหน เออเออเออใช่ไหม
ใช่ดิ
ขุดขุดออก
เป็นการเล่นที่ควายมากครับ
ในการเป็นที่ขี้โกงว่า
อ่ะตัน
เดี๋ยวอย่าจะบังกันดิทุบบอกให้หมดดีๆมึงจะมารออะไร ทุบแม่งให้หมดเลยพรมเนี่ย สัตว์ติด
ทางนี้
โหมันเล่นอย่างนี้เองเหรอ
ทาง
มาเล่นอย่างนี้แหละ
ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้
ทำไงดีวะ
ไปทางไหนดีวะ
อืมไปไม่ได้เอาไม่ขุดไม้โลดห่วย
อืม อย่า
ขุดไม้แล้วก็โดด
อย่าอย่าทำอย่าทำถึงขั้นนั้น เคนไปสับคันโยกดิ สับให้คันโยกมันถูก
กูรู้แล้วทางไหนตามกูมาเลยไอ้น้อง ตามพี่มาเลยไอ้น้องพี่ได้แล้วไหนไอ้น้อง ไอ้น้องอ้อมทางนู้นแหละตรงไป ตรงไม่ใช่เออนั่นแหละ
แบด
ตรงไปแล้วแม่งอยู่ทางเนี้ยไอ้ห่านกูก็งงอยู่ตั้งนาน
ตายแล้ว หนีแล้ว
นะ เอาออกทำไม
<laughs> มันตายแล้วหนูตกหลุม
เอาเข้ามาดิ
เข้ามามันก็ได้เดินใหม่เหรอ
ครับถอดเลยครับถอดเลย เข้ามาดิอยู่
เปิดไงอ่ะ
ใส่รหัสหรือเปล่า โอ้ยจะตีกันทำไม
มึงอ่ะขวางทาง อ๋อ ต้องไปปรับตรงนั้นอีก
ปรับให้มันขึ้นให้หมดเหรอ
ใครก็ได้ปรับมาเป็นโบสถ์ไม่มีชีวิตได้ไหม
เอ้าอยู่ได้ไปวิ่งใหม่เหรอ
เออ
ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
เนี่ย
เดี๋ยวปั๊มให้หยกเนาะ
เกลียด
เคนมีที่ชาร์จไหม
เร็วเร็วเร็ว
ไม่มีก็ไม่เป็นไร ปั๊มให้มันขึ้นให้หมดเหรอ
สงสัยปรับดิ
อ้าตายแล้ว
เออได้แล้วได้แล้วไม่ต้องปรับอะไรแล้วทีเนี้ย มาดิทำให้
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดี